โอ้โห monster ตัวใหม่เปิดตัวมาได้อย่างอลังการทีเดียวนะครับสำหรับ Devil Maiden นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดรอบๆ แล้วก็คาดการณ์สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าตัว Devil Maiden ออกมานะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ตอนนี้คงไม่มีอะไรฮอตไปกว่าเจ้าตัว monster ใหม่นะครับผมหรือว่าเจ้า Devil Maiden ที่เปิดตัวออกมานั่นเองนะครับ ก็นี่ครับผมแม่สาว Devil Maiden นะครับผมก็ออกก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่หลังจากที่มีตัววิดีโอ teaser ออกมานะครับในวันที่มีการแข่ง เอส ดับเบิลยู ซี Open Qualifier ไปนะครับผมอของ Thailand นะครับนี่เจ้าตัว Devil Maiden นะครับเดี๋ยวเราพูดถึงดีไซน์ของน้องกันก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะก็คือว่าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตอนเปิดตัวออกมาใช่ไหมน้องก็จะเป็นเด็กน่ารักน่ารักนะเป็นเด็กสาวน้อยมาจากโลกวิญญาณใช่ไหมฮะแล้วก็มีกระเป๋าวิญญาณมาด้วยนะครับผมนี่ก็แบบว่าเอาเจ้าตัวกระเป๋ามานะครับอ่าแล้วก็ในเจ้าตัวกระเป๋าเองอันนี้นะครับก็ จะมีแบบเหล่าอ่าเหล่าภูตผีวิญญาณออกมามากมายนะครับซึ่งกระเป๋าเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธของน้องเขาเลยนะในการที่แบบว่าจะเอาไว้แบบว่าจัดการกับศัตรูนะอาจจะแบบว่ามีการเปิดกระเป๋ามาเพื่อที่จะเอาเจ้าพวกแบบไอ้เจ้าตัว Devil Bat อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะที่เราเห็นอยู่อยู่ข้างหน้าสุดแล้วก็ปล่อยวิญญาณภูตผีออกมาด้วยนะครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็น่าสังเกตมากนั่นก็คืออ่าตาข้างขวาของน้องนี่เห็นไหมฮะว่าจะมีผ้าปิดตาปิดอยู่ใช่ไหมเออแล้วว่าทีเนี้ยพอพอไปอ่านกับตัว skill ที่มันมีการ preview ออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะของการเปิดตาอีกข้างหนึ่งออกมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้องมารอดูกันนะครับแต่ว่าตัว skill มันแอบมันมันมันมีบางอย่างที่มันแบบสอดคล้องกันอยู่ได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ผมก็จะเอาการคาดการณ์บางอย่างมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับก็ patch ของตัวที่แบบว่าเป็นอ่ามีการเพิ่มตัว Dimension Hole อ่าเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมอืมเจ้าตัวนี้มันจะสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้ไหมนะเพื่อที่จะแบบว่าทำให้เจ้าตัว monster ตัวนี้เนี่ยมันส่งเสริมการเล่นให้กับผู้เล่นใหม่ได้ด้วยนะครับ เอาละครับก็นี่เขาบอกว่าเนี่ยฮะความสามารถของไฟ Devil Maiden นะครับมีอะไรบ้างนะอันนี้เขาเปิดเผยตัวธาตุไฟมาก่อนนะครับ ก็ Devil Maiden ธาตุไฟนะครับเป็น monster ธาตุไฟนะสาย Attack นะเป็น monster ห้าดาวด้วยนะครับ ท่าแรกชื่อว่าท่า Go Demon นะครับผมเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็มีโอกาสในการที่จะทำให้ติด ตีวืดนะครับผมหรือว่าตีตีตีฉลับนะครับผม มีการติด glancing ได้สอง turn นะครับด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เป็นการโจมตีหนหนเดียวเนาะนะครับก็ เนี่ยเขาบอกว่า attack the enemy increase the chance of landing glancing hit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ ตีหนหนเดียว โอกาสในการตีติดฉลับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันต่อไปท่าที่สองเนี่ยก็เรียกได้ว่าฮือฮาหวือหวามากเลยทีเดียวนะครับ นะครับ Here comes the ghost นะครับผมเรียกว่าผมเรียกท่านี้ว่าป่าช้าแตกนะครับผมก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดทั้งสองครั้งนะครับก็ในในในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสในการลบ buff ออกหนึ่งอันนะครับโดยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและนอกจากนี้ก็ทำให้ติด ตัว debuff ดาบหักด้วยนะครับเนี่ย decrease the enemy attack power สอง turn นะด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละฮิตนะครับ ก็สามารถลบได้แล้วก็สามารถที่จะใส่ดาบหักได้ด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องอย่าลืมนะเป็นการโจมตีแบบแตะตัว นะครับอ่าแล้วก็อาจจะโดนแวมไพร์โตได้ด้วยนะครับสำหรับท่านี้นะนะครับ แล้วก็ท่าสามนะครับ เนี่ยมันใช้คำว่า bind Hound of Hell นะครับผมคำว่า bind เนี่ยมันก็แบบแปลว่าติดตรึงใช่ไหมอ่าครับแปลว่าติดตรึงนะครับผมหรือว่า อาจจะหมายถึงผ้าคาดตาก็ได้ผ้าปิดตาก็ได้เห็นไหมฮะก็อาจจะมีการเปิดผ้าคาดตาออกมา แล้วก็มีการเรียกเจ้าตัววิญญาณหน้าตาออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าเรา House of Hell นะก็จะเป็นแบบหมาจากโลกหมาจากโลกนรกนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาซีออกมานั่นเลยตัวนะครับโจมตีศัตรูนะครับท่านี้ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับสามครั้งนะครับ โดยแต่ละครั้งเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้ติด debuff พิษนะครับ ก็ ติด debuff พิษสอง turn นะครับผมแล้วก็ติด heal block สอง turn นะครับ แล้วก็ฮิตสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการลด attack bar ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตามจำนวน debuff ที่มีนะ ก็ถ้าเกิดว่าตีไปสดๆเนี่ยความหมายของมันก็คือ มันก็ทำให้ติดว่าเจ้าตัว dot หรือว่า debuff พิษนะครับผมสอง turn แล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็คือทำให้ติด heal block สอง turn แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าถ้าถ้าเกิดว่าติด สอง อันนะครับ ก็จะลด attack bar ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าถ้าติด สอง อันเพราะว่ามันลด ยี่สิบห้า ในแต่ละอันใช่ไหมครับ ก็ถามว่าตัวนี้มันทำได้มันก็มีความสามารถในการทำได้ทำเกมได้กึ่งกึ่งตัวที่ กึ่งกึ่งแบบถามว่าถึงดีขั้นลิก้าไหมผมว่าก็อาจจะไม่ได้ถึงลิก้ามั้งนะเพราะว่าเจ้าพวกลิก้าหรือว่าไลลี่อะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัวลิก้าเนี่ยก็คือว่ามันมันตีไปสามฮิตใช่ไหมก็คือมันแปะไปสาม dot แล้วก็หนึ่ง slow เลย นะครับก็อาจจะมีความแตกต่างกันแต่ตัวนี้จะก็สามารถที่จะแบบว่าลบด้วยตัวเองได้ แล้วก็ สามารถที่จะทำให้ติด slow ได้ด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ลด attack bar ทำ ซี ซี อะไรได้เราก็ต้องมาดูกันที่พวก cooldown อีกทีหนึ่งว่ามันสามารถใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ก็เป็นตัวที่แบบว่าไฮบริดก็แล้วกันตัวตัวนี้ก็คือสามารถที่จะแบบว่าเอาไปเล่นแทนตำแหน่ง ในตัวบางตัวได้ในการทำ dot แล้วก็ heal block เนี่ยก็ก็คือ dot กับ heal block นี่ก็ทำให้แบบว่าทั้งเสีย เอช พี ใช่ไหมแล้วก็การ heal ได้ ซึ่งเพื่อนๆที่เล่นใน World Arena Season นี้มาก็จะเข้าใจได้ได้เลยว่าตัว heal block เนี่ยเริ่มมีความสำคัญมีความสำคัญในเกมมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้ skill ลบได้ทำดาบหักได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าทำความปั่นป่วนให้กับเกมได้ แต่ว่าแน่นอนก็จะเป็นตัวที่แบบเอ้ยค่อนข้างจะสู้กับบางตัวลำบากอ่าอาจจะสู้กับพวกแบบไอ้เจ้าพวกตัวอ่าการซีซีเวโลมอสอะไรพวกนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ rune ที่น่าใช้ก็เดี๋ยวเราก็ต้องดูพวกแบบ cooldown พวกอะไรอย่างนี้อย่างนี้เนาะแต่ว่าคร่าวๆก็คิดว่าคงก็คงอาจจะยังหนีไม่พ้นตัว อี เอ็กซ์ อยู่นะครับ stun ก็ก็อาจจะถือว่าดีเพราะว่ามีท่าที่สามารถที่จะโจมโจมตีศัตรูเป็นหมู่ได้ถึงสองท่า เลยทีเลยทีเดียวก็น่าสนใจแต่ก็ทำให้ติด stun ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะลด attack bar ด้วย stun ด้วยอะไรเงี้ย นะครับสำหรับตัวนี้ของธาตุไฟนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเอ๊ะสิ่งที่เราคาดการณ์ว่ามันอาจจะเป็นไปได้เนี่ยคืออะไรบ้าง ก็สำหรับ Major Update สองนะครับที่จะกำลังจะเข้ามาเซตนี้ก็จะเป็นเซตของ Dimension Hole นะครับผมก็เนี่ยมันก็จะมี Dimension Hole เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี monster ที่เราสามารถ awake ใหม่ได้ สอง ตัวนั่นก็คืออ่าเจ้าตัว Frankenstein นะครับผมกับเจ้าตัว Living Armor นั่นเองนะครับก็ธีมก็จะเป็นธีมแห่งความน่ากลัวอะไรอย่างอย่างนี้เนาะ ก็เอ่อแล้วก็ใน Major Update ที่มีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็เหมือนที่บอกไปในวิดีโอที่แล้วนะครับผมนั่นก็คือเพื่อนสามารถที่จะเริ่มฟาร์มตัวทรัพยากรนะครับไม่ว่าจะเป็น Shining Crystal นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวหินเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างที่เพิ่มปริมาณการความจุ ของตัว Dimension Hole Energy ได้ด้วย แล้วก็เพิ่มความเร็วในการชาร์จด้วย ก็อยากให้เพื่อนๆเก็บกันไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะสำคัญเนี่ยนะครับ ก็มีเจ้าตัว Franken กับ Living Armor เนาะแล้วก็มีเจ้าตัว คอนเทนต์ใหม่นะครับผมที่เป็น Dimension Raid นะที่จะเข้ามาแทนที่นะครับผมตัวเจ้าตัว Boss Dimension Hole แบบเดิมนะครับ ก็ บอกลา bye bye เจ้าตัว Boss Dimension รายรายเดือนตัวเดิมนะครับผมน่าน่าเสียดายเข้ามาแป๊บเดียวแต่ว่าอ่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะฮะ ก็คือในตัวอัปเดตถัดไปนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มันน่าน่าสนใจนะที่ผมคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมันน่าจะใกล้ช่วงแล้วนะ จริงๆแล้วก็คือทุกสองทุกสองปีเนี่ยนะครับในในช่วงเดือน October อะไรเงี้ยมันจะมี Fusion Monster ตัวใหม่ออกมาใช่ไหมครับ แต่ว่าปีนี้ก็เรียกได้ว่ามีการปล่อย monster ใหม่ออกมา ส่วนหนึ่งละต้องบอกอย่างนั้นนะครับ หรือว่าเจ้าตัวหรือว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับผมที่ เจ้าตัวน้องผีนะครับผมตัวใหม่เรียกเรียกว่าน้องผีดีไหมดีไหมอ่าจะเข้ามาอยู่ใน Fusion Hex Hexagram หรือเปล่านะครับ อันเนี้ยถ้าเราสังเกตดูว่าไลลี่เนี่ยนะครับจริงๆก็เข้ามาตั้งแต่ตอนตอนช่วง October ใช่ไหมฮะปีสองพันอ่าปีสองพัน เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด มั้งอ่าสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่าช่วง October พอดี อันนี้ monster ใหม่มันเปิดตัวมาพอดีเลยนะครับ ก็น่าจะเข้ามาสักช่วงเดือนเดือนอ่า อ่าไม่วันนี้ก็เดือนช่วงเดือนช่วงเดือนกันยายน ซึ่งมัน diff กันอยู่แค่เดือนเดียว แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่าเอ้ยถ้าเราจะเอาเจ้าตัว Fusion Monster ใหม่เข้ามาเนี่ย ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีหรือเปล่า เพราะว่า จำนวนเดือนเนี่ยมันมันใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็ระหว่าง October ใช่ไหมอ่าเจ้าตัว Emperor ก็เหมือนกัน Emperor ธาตุไฟก็น่าจะแบบปี สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด October มั้งอันนี้ก็โผล่เข้ามาตอน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ October ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็อาจจะแบบ shift กันสัก <coughs> มันเพื่อการที่แบบว่าเออผู้ผู้เล่นเนี่ยอาจจะได้แบบว่าหาทรัพยากรแล้วก็มาฟิวชั่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องมารอดูกันว่าเจ้าน้องผีเนี่ยจะสามารถที่จะมีเป็นเป็นตัวที่เป็นฟิวชั่น ได้ด้วยได้ด้วยไหมเปิดตัวมาพอดีอะไรประมาณนี้นะครับผู้เล่นจะได้แบบว่าเออแบบตื่นตัวกันมากขึ้นในการทำ fusion monster ตัวใหม่อะไรเงี้ย แต่อย่างที่เราเห็นกันนะไลลี่คนก็ทำกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยถ้าเกิดว่าจะเล่น R RTA เล่นแบบคอนเทนต์ซับอ่าเป็นตัว support ที่ดีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เนาะอ่าก็ สมมติถ้าเราบอกว่ามันเป็นแบบ fusion monster ใช่ไหมครับ ธาตุอะไรไลลี่ก็เป็นธาตุลมใช่ไหมตอนนี้เราก็มีธาตุลมสอง สองตัวแล้วใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็มีทั้งตัวต่อไปก็ เอ๊ะ หรือว่าตัวตัวต่อไปจะเป็นธาตุน้ำนะที่สามารถที่จะฟิวชั่นได้หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการคาดเดาล้วนๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย